มาทางไหนนี่ ดูทันไหม
มันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
การแสดงนี้ไม่ใช่หาชมกันง่ายๆนะคะในมือนี้
โอ้ย
วิวัฒนาการนะคะของมนุษย์ค่ะคือเป็นการรู้จักการใช้ไฟนะคะ ใช้หินนะคะที่เป็นของแข็งมาทุบ
มีประกายไฟแล้วครับมีประกายไฟจากการที่เคาะหินสองก้อนนะครับเปิดประกายไฟขึ้น ตามมาด้วยใครเนี่ย
มีต้นแอปเปิลขนาดนี้ค่ะ
มีแอปเปิลด้วย
สตีฟจ็อบส์หรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วนะครับอะไรร่วงลงมา ร่วงลงมาจากไหน
รู้กันอยู่แล้วนะคะคือการค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ
นั่นก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองนะครับ
ที่ทุกคนคำนวณกัน
นี่
หลังจากนั้นค่ะวิวัฒนาการก็ได้ค้นพบนะไส้ของหลอดไฟค่ะ
นี่เราคัดในกลุ่มของหน้าตาแล้วนะครับมิสแกรนด์ของเราผ่านการคัดตัวมาประมาณ 3,000 คนนะครับ
คือหนังสือฟิสิกส์มาด้วย
และนี้
นักวิทยาศาสตร์รุ่นปัจจุบัน เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะในรูปของของแข็งหรือว่า ไดไอซ์นั่นเองนะคะ
นั่นก็คือในกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันและถ้าเกิดอะไรขึ้นกับที่มือ สังเกตที่มือดีๆสังเกตที่มือแล้วก็มี
โอ้โห เราจะปล่อยยานอวกาศกันแล้ววันนี้
นั่นแสดงว่าเราจะออกไปนอกโลกแล้วสิ
3, 2, 1, 0.
นี่เป็นพัฒนาการขั้นสุดยอดนะคะของนักวิทยาศาสตร์ของเราซึ่งตอนนี้นะครับ ก็กำลังเชียร์บริการแต่กำลังจะทำอะไรที่สุด เราชมสัญลักษณ์ของสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับนั่นก็คือธงทะลุฟ้าของเรานั่นเองเดี๋ยวเรามาดูว่าเขามาทำอะไรที่เวทีของเรา
แน่นอนค่ะผู้นำของเราค่ะผู้อำนวยการค่ะ จะเป็นการปัก
ให้กับพิธีเปิดกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะครับในงานวิทยาศาสตร์แห่งชาติสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของ สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับ
วิวัฒนาการของมนุษย์มีความพัฒนาที่ไม่สิ้นสุด ดังคำขวัญประจำวันวิทย์ในปีนี้ที่ว่า จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรมค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งสำหรับพิธีเปิดของงานเดือนวิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ
ค่ะดาวดวงนี้นะคะเป็น New Planet ค่ะที่ชาวสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีทุกคนนะคะใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เป็นนักบินอวกาศนะคะ ออกไปนอกโลกและปักธงสวนนนท์ของเราไว้ค่ะ
นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้อำนวยการและก็คุณครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ถ่ายภาพร่วมกันนะครับในงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับและในส่วนนี้